สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเสิร์ฟบุญกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่วัดบ้านแพนอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมากราบสรีระสังขารของพระเกจิคณาจารย์ชื่อดัง อีกรูปหนึ่งของจังหวัดอยุธยานะครับ นั่นก็คือหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ภายในวัดกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปยังบนศาลากันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาอยู่บนศาลากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมากราบสักการะรูปหล่อของหลวงพ่อพูนทางด้านนี้กันก่อนนะครับ เราก็จะร่วมทำบุญดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เพื่อไปกราบสักการะรูปหล่อของหลวงพ่อพูนนะครับ สามารถร่วมทำบุญกับทางวัดได้ตามกำลังศรัทธานะครับ เราก็จะมากราบสักการะรูปหล่อของหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนกันนะครับ ซึ่งองค์รูปหล่อของหลวงพ่อนะครับ จะเป็นองค์ยืนนะครับ ในมือข้างขวาของท่านจะถือตะกรุดเอาไว้นะครับ เราก็สามารถกล่าวคาถาบูชาหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนตามนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเรากล่าวคาถาบูชาหลวงพ่อพูนเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำหน้าผากของเราไปจรดที่ปลายตะกรุดนะครับ แล้วท่องคาถาต่อว่าเมตตาคุณนางอรหังเมตตานะครับ ทั้งหมด9จบนะครับ เมื่อครบ9จบแล้วสิ้นสุดคำว่าตานะครับ ให้เราอธิษฐานขอพรได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ก็สามารถขอพรร่วมไปกับผมได้เลยนะครับ ส่วนผมนะครับก็จะขอพรให้ FC ทุกๆท่านของช่องเสิร์ฟบุญนะครับ ให้มีแต่ความร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ และขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามนะครับ ของช่องเสิร์ฟบุญนะครับ ที่สนับสนุนผมตลอดมานะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ และข้างๆรูปหล่อของหลวงพ่อพูนนะครับ ยังมีน้องกุมารนะครับ สามารถไปขอโชคลาภกับน้องกุมารกันได้นะครับ ถัดไปนะครับ ผมก็จะพาทุกคนไปกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนกันนะครับ ซึ่งระหว่างทางที่ไปนะครับ เราก็จะพบกับป้ายประวัติของหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับ ให้เราได้ศึกษาประวัติความเป็นมาของท่านนะครับ นี่จะเป็นรูปที่ท่านรับพัดยศนะครับ และก็ยังมีประวัติต่างๆอีกมากมายนะครับ เราสามารถเรียนรู้ศึกษาประวัติของท่านไปพร้อมๆกันได้นะครับ และนี่เป็นป้ายประวัติตะกรุดดอกไม้ทองนะครับ ที่ท่านได้ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์ของท่านนะครับ และยังสร้างชื่อเสียงให้กับท่านอีกด้วยนะครับ พระมงคลวุฒาจารย์ หลวงพ่อทองพูน หรือหลวงพ่อพูนทิตสีโล ท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีวิชาอาคมเข้มขลัง และมีชื่อเสียงอีกรูปหนึ่งของจังหวัดอยุธยานะครับ ท่านเป็นหนึ่งในพระสามเกจิแห่งยุคที่มีนามมงคลของจังหวัดอยุธยา ที่เอ่ยนามกันว่ารวย เพิ่ม พูนนะครับ วิชาที่ท่านได้ร่ำเรียนมาจะเด่นทางด้านเมตตาแคล้วคลาดเป็นต้นนะครับ ส่วนนี้นะครับจะเป็นตะกรุดดอกไม้ทองยักษ์นะครับ ซึ่งหลวงพ่อพูนท่านได้สร้างและเสกไว้ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ตะกรุดดอกไม้ทองนะครับ เป็นวิชาเอกของท่านนะครับ ที่ท่านได้ร่ำเรียนมาจากหลวงพ่อสนั่นวัดเสาธงทองจังหวัดอ่างทองนะครับ ตะกรุดดอกไม้ทองของหลวงพ่อพูนนะครับ เดิมทีมีชื่อว่าตะกรุดดอกทองนะครับ แต่เพราะว่าชื่อนี้ไม่ไพเราะนะครับ หลวงพ่อพูนท่านจึงได้เปลี่ยนมาเป็นตะกรุดดอกไม้ทองนะครับ ตะกรุดดอกไม้ทองของท่านนะครับ จะเด่นทางด้านเมตตามหานิยมเป็นหลักนะครับ ไม่ว่าเราจะไปพบปะผู้ใดจะพบปะกับใครนะครับ หรือจะเดินทางไปที่ใดนะครับ ก็จะมีแต่คนรักใคร่เมตตานะครับ และยังพร้อมไปด้วยความคงกระพันชาตรีมหาอุดอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับที่วัดบ้านแพนนะครับ ยังมีพระสังกัจจายองค์ใหญ่ให้เราได้กราบไหว้สักการะบูชาด้วยนะครับ และนี่คือศาลาท่าน้ำเก่าของวัดบ้านแพนนะครับ ที่อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้ดูนะครับ วัดบ้านแพนนะครับ ก็จะอยู่ติดกับแม่น้ำน้อยนะครับ ซึ่งบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ผมก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ เข้ามาร่วมทำบุญเข้ามากราบสรีระสังขารของหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน กันได้ที่วัดบ้านแพนอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้กันได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปด้วยคำสอนของหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ